สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวตึงเป็นวันที่ 16 ธันวาคมครับ มื้อโชคมื้อหมานของพี่น้องทุกคนครับ เป็นมื้อที่รอคอยครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 16 ธันวาคมครับ มื้อนี้บ่าวตึงมีงัวมาฝากโคมหนึ่งครับ เป็นงัวแม่ลูกครับ ลูกเพิ่งได้บ่ทันพอเดือนเนาะครับ พี่น้องครับ ราคาเบาแฮงครับตัวนี้ครับ 35,500 ครับ งัวโคมนี้ครับ ได้ลูกตัวผู้ครับ เดี๋ยวบ่าวตึงพาไปชมครับ ว่างัวเป็นจั่งใดครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ FC ใหม่ FC เก่าครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 16 ธันวาคมครับ บ่าวตึงมีงัวโคมแม่ลูกครับ เป็นลูกตัวผู้ครับ อายุบ่ทันพอเดือนนะครับพี่น้องครับ แต่เพิ่นใหญ่ไวครับ เป็นลูกตัวผู้หนังหนาครับ แม่โครงสร้างดีครับ โพนใหญ่ๆ เลยครับ งัวตัวนี้มีลูกมาแล้วสองตัวครับ อันนี้เป็นตัวที่สองครับพี่น้องครับ ท้ายสูง 120 บวกครับ เนื้อหนังดีครับ แข้งขาดีครับ นมสี่เต้าครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับ งัวโคมนี่เปิดราคาเบาๆ ครับ 35,500 ครับ เป็นลูกตัวผู้ครับ ลูกตัวที่สองครับพี่น้องครับ งัวเชื่องๆ ครับ นมสี่เต้าครับ หัวนมดำครับ ตำหนิมีหม่องเดียวครับพี่น้องครับ หางขาวครับ หางขาว บ่แม่นหางดอกครับ ถ้าหางดอกมันสีดำสีแซมครับ อันนี้ขาวทั้งเทิงครับ หางสีดำก็อยากขาดแหน่จักหน่อยครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ มีส่ำนี้แหละครับ ตำหนิครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ งัวเอาไปเลี้ยงครับ กินหญ้ากินเฟืองดีครับ เพศเป็นเพศดำครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นอยากจ่อยแหน่ครับ ช่วงนี้ลูกกำลังกินนมเก่งครับ แม่โพนใหญ่ๆ ครับ 35,500 ครับ งัวโคมนี่ครับ น่าซื้อครับ น่าซื้อ เอาไปกินลูกเขาครับ ตามท่งไฮ่ท่งนาครับ ตามสวนยางครับ เป็นงัวกลางเลี้ยงง่ายครับ แม่เพิ่นหนังหนาครับ โพนใหญ่ๆ ครับ ที่สำคัญคือเพิ่นเชื่องครับ เบิ่งใกล้ๆ ครับ นมสี่เต้าครับ หัวนมดำครับ ให้ลูกดีครับ งัวตัวนี้ครับ บ่มีปัญหาครับ 35,500 ครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกนำกันครับพี่น้องครับ โอ้ ลูกเป็นเพศผู้ครับ กำลังเป็นตาฮักครับ ต่อไปสมสิเป็นเพศเมียนะครับเด้อ เอาไปลุ้นเอาครับ ผู้แล้วก็ต้องเมียครับ เบิ่งครับลูกครับ อายุบ่ทันพอเดือนครับลูกครับ มีบือมีลึงอยู่ครับลูกครับ ผสมพ่อพันธุ์มาครับ ลำโตสูงยาวครับ เป็นตาฮักครับลูกครับ บ่ทันพอเดือนเนี่ยครับนี่ครับ ใหญ่ไวครับ งัวตัวนี้ครับ เป็นเพศผู้ใหญ่ไวครับ กินนมเก่งครับ 35,500 ครับ สนใจติดต่อบ่าวตึงเข้ามาด่วนครับ ราคาเบาๆ ครับตัวนี้ครับ ไกลๆ มีรถรับส่งครับ เบิ่งลูกเพิ่นครับ กินดินก็ได้ครับลูกครับ เบิ่งครับลูกเพิ่นครับ เป็นตาฮักครับลูกครับ อายุบ่ทันพอเดือนครับพี่น้องครับ ใหญ่ไวแฮงครับงัวตัวนี้ครับ งัวกับบ้านบ่าวตึงนี่แหละครับ 35,500 ครับ สนใจติดต่อเข้ามาด่วนครับ สำหรับงัวโคมนี่ครับ ราคาเบาแฮงครับ ผู้ทุนน้อยทุนหลายก็ซื้อได้ครับงัวโคมนี่ครับ 35,500 บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ กับคอกงัวบ่าวตึงครับ ลูกนี่เป็นลูกเพศผู้ครับ แม่ก็สมติดง่ายครับพี่น้องครับ ผสมทีเดียวติดเลยครับ ผสมโตครับ หรือไผอยากพัฒนาสายพันธุ์ครับ ต่อไปผสมเทียมได้เลยครับ แม่เพิ่นครับ บ่าวตึงได้ฉีดยาบำรุงกับฆ่าพยาธิให้แล้วครับ มื้อเช้านี้ครับ แม่เพิ่นครับ รอแต่ขึ้นอย่างเดียวครับ ลูกได้ประมาณ 2-3 เดือนขึ้นเลยครับ งัวตัวนี้ครับ ใครสนใจเอาไปเลี้ยงครับ ตามท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้องครับ 35,500 ครับ สำหรับงัวโคมนี่ครับ แม่เป็นงัวเครื่องดำครับ สนใจครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ แม่บ่ขี้ร้ายนะครับพี่น้องครับ เนื้อหนังดีครับ โครงสร้างก็ดีอยู่ครับ เป็นงัวไทยกลางเลี้ยงง่ายครับ งัวทรงนี้ครับ ไปลาย่างย่าง เชื่องครับ จับได้บายได้ครับ เบิ่งครับ ถ่ายใกล้ถ่ายไกลครับ งัวโปนใหญ่ๆ ครับ เบิ่งกับลูกเพิ่นครับ อันนี้ถ่ายจากมุมไกลครับ 35,500 ครับ งัวโคมนี่ครับ น่าซื้อครับ จักหน่อยลูกเพิ่นก็ได้หมื่นกว่าแล้วครับพี่น้องครับ ใหญ่ไวครับ งัวตัวนี้ครับ จักหน่อยแม่เพิ่นก็ขึ้นครับพี่น้องครับ ตำหนิคือหางขาวจักหน่อยครับ เบิ่งครับ บ่แม่นหางดอกครับ ถ้าไผบ่ติครับ เอาไปเลี้ยงได้เลยครับ เนื้อหนังดี โครงสร้างดีครับ งัวตัวนี้ครับ สุดท้ายบ่าวตึงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ